เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาครับร่วมกับห้างท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตเพื่อถวายพระพรและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณธรัตน์พลรัตน์ภริยานายอำเภอนาม่อมผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตหนึ่งคนให้หลายคนรับให้โอกาสตัวเองเท่ากับให้โอกาสคนป่วยโดยมีคุณสุนันทาเสถียรเพชรกรรมการผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์พร้อมด้วยผู้แทนหอการค้าจังหวัดสงขลาอุปนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ผู้จัดการแผนกกิจกรรมพิเศษอีเวนต์บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนพสบจชตสิบสามและผู้ร่วมบริจาคโลหิตเข้าร่วม
ผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลากล่าวว่าเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาร่วมกับห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ได้จัดกิจกรรมการบริจาคโลหิตในทุกๆสามเดือนครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับเป็นโอกาสที่ดีของงานบริจาคโลหิตในครั้งนี้เพื่อถวายพระพรและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันโดยทางสภากาชาดไทยได้กำหนดแนวคิดหนึ่งคนให้หลายคนรับให้โอกาสตัวเองเท่ากับให้โอกาสคนป่วยพร้อมทั้งยังรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการบริจาคโลหิตโดยขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสมาคมมูลนิธิและประชาชนได้ร่วมการบริจาคโลหิตตลอดปีถือเป็นการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนับเป็นกุศลใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อีกโอกาสหนึ่งก็จะเป็นโอกาส ในการถวายพระราชกุศลแก่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซึ่งเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย อยากให้ทุกๆท่านได้ออกมาเพื่อ แสดงความจงรักภักดีเป็นการให้เลือดให้ผู้ป่วยก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะช่วงนี้เลือด ยังต้องมีการใช้อยู่เรื่อยๆ เราก็ต้องการบริจาคได้รับเลือดเยอะๆเพราะว่าเราโควิดที่ผ่านมา เลือดที่มีอยู่ก็ลดน้อยลงไปการบริจาคโลหิตถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หนึ่งคนให้เนี่ยเท่ากับหลายคนรับ ดิฉันก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ออกมาบริจาคโลหิตนะคะให้กับท่านที่เขาต้องการโลหิตเพื่อไปรักษาร่างกายรักษาชีวิต การบริจาคโลหิตจริงๆเป็นเรื่องที่ดีกับสุขภาพของผู้ให้ด้วยนะคะ การได้บริจาคเลือด จะทำให้เราได้สร้างเซลล์เม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาในร่างกายด้วย ทำให้คนที่ให้เนี่ยก็สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตใจก็ดีค่ะ
ทางด้านนางสาวมันธนาภูธรารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะครับซึ่งก็ได้มาร่วมบริจาคโลหิตพร้อมทั้งนำบุคลากรของหน่วยงานมาร่วมบริจาคโลหิตด้วยทั้งนี้ก็เพื่อถวายพระพรและส่งกำลังใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีให้ทรงหายจากพระการประชวรในเร็ววันและทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปซึ่งห้างโอเดียนก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอดและก็ยังได้รณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการบริจาคโลหิตโดยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาและหน่วยงานต่างๆร่วมกันรับบริจาคโลหิตเรื่อยมานะครับปัจจุบันคลังเลือดยังขาดแคลนโลหิตอยู่มากตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงอยากเชิญชวนทุกคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้มาบริจาคโลหิตเพื่อให้มีปริมาณโลหิตสำรองเพียงพอและปลอดภัยสำหรับผู้ป่วย
มอบกำลังใจให้กับพระองค์ภาผู้ซึ่งเป็นที่เทิดทูนเหนือหัวของพวกเราทุกคนนะคะก็อยากให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ในโอกาสเริ่มดิถีปีใหม่นะคะถือว่าทุกคนก็อยากจะให้ชีวิตเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเติมความที่เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตกันด้วยการเป็นผู้ให้นะคะ หนึ่งคนให้หลายคนรับนะคะในกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้นะคะนำทีมกันมาจากสำนักงานเนี่ยหลายท่านเลยนะคะคิดว่า เราเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยการเป็นผู้ให้นะคะเราให้ด้วยจิตที่เป็นกุศลจิตที่บริสุทธิ์เราคิดดีทำดีนะคะแล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยก็จะกลับมาหาตัวเรานั่นเองนะคะก็อยากที่จะเชิญชวน พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะได้ร่วม กัน สานประโยชน์ให้กับสาธารณะนะคะด้วยการทำความดีไม่ว่าจะเป็นการทำดีในรูปแบบใดก็ตามนะคะหรือยกตัวอย่างเช่นการ มีจิตอาสาบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะ
หนึ่งในผู้บริจาคโลหิตนางสาวนวพรแก้วแก่นจันทร์บริจาคโลหิตมาแปดครั้งแล้วและได้มาบริจาคโลหิตที่ห้างโอเดียนอย่างต่อเนื่องครั้งนี้ตั้งใจมาบริจาคโลหิตเพื่อถวายพระพรแด่พระองค์ภาการบริจาคโลหิตเป็นการให้ด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆได้บุญได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเมื่อบริจาคแล้วรู้สึกสุขใจอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาร่วมบริจาคโลหิตเป็นการต่อชีวิตที่ส่งต่อให้ใครหลายๆคนมีชีวิตรอดปลอดภัย
อยากทุกปีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อยากจะเหมือนปีใหม่ขึ้นมาเนี้ยค่ะ คืออยากร่วมทำสิ่งดีๆอะค่ะ แล้วก็เพื่อถวายแด่องค์พระด้วยค่ะ เพื่อให้พระองค์ท่านได้หายจากอาการพระประชวรโดยเร็วค่ะ เหมือนส่งต่อสิ่งดีๆ ถ้าเหมือนเขาต้องการเลือดอยู่ เขาก็ได้รับแล้วก็ได้หายจากอาการต่างๆอะค่ะ ที่เขาป่วยอยู่ค่ะ เหมือนเหมือนได้ทำบุญเหมือนอิ่มบุญนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า ได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในปีใหม่นี้ค่ะ แล้วก็ได้ ร่วม ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกค่ะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ เหมือนได้ช่วยช่วยในด้านสุขภาพของเราด้วยค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่กำลังคิดอยู่หรือตัดสินใจอยู่นะคะ มาร่วมบริจาคโลหิตด้วยกันนะคะ เพื่อสานต่อสิ่งดีๆให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ